covid ระบาดระลอก 3 ลูกอิสานนานา chanel พยาบาลน้อยน่ารัก ก็ได้ไปทำยูทูบอยู่บ้าน เราต้องกลับไปขึ้นเวร ด้วยความเต็มใจที่จะดูแล คนไข้ของเราที่เราได้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันเราก็ ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะช่วงเย็นนี้เราก็
บรรยากาศฝนตกต้องอพยพมาข้างในนะคะ
จะผ่านพ้นให้เร็วที่สุดด้วยทีมงานของเราที่เข้มแข็งนะคะ
มีที่เลย ไม่รู้จะนั่งตรงไหน
เราดูแลคนไข้เป็นอย่างดีนะคะ
ก็เลยต้องรอกันก่อนเด้อ
ดีที่สุดไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ของเรา
ค่ะ
ที่เข้มแข็ง
ตรงโน้นก็ไหลเข้ามามันสาดมาตรงนั้นมันสาดทำยังไงเรา
เตรียมพร้อมทุกสภาวะทำยังไงเรา ที่มีทีมงานที่มีคุณภาพ เราเต็มใจที่ให้บริการกับท่านด้วยความเต็มใจ เดี๋ยวพ้น covid หายไปเดี๋ยวพาเที่ยวนะจ๊ะ เมืองไทยสวยงามเสมอ อุดมสมบูรณ์กับลูกอิสานนานา chanel นะคะ พบกันครั้งต่อไปกับเรานะคะ โอเคนะคะ